กว่าจะขึ้นเป็นยักษ์ใหญ่แห่งโลกใต้ดินฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของมหานครอวินเหอ อู่เทียนห้าวอได้สร้างวีรกรรมมากมาย ใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชนชื่อเสียงที่ได้มาไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใด แต่ในขณะนี้เหงื่อขนาดเท่าเม็ดถั่วผุดไหลจากหน้าผาก มองพ่อบ้านด้วยสีหน้าแข็งค้างหยวนลั่วอวี่ พ่อบ้านคุกเข่าลงพื้นน้ำเสียงสั่นเทากล่าวออก นายท่านถูกต้องแล้วเป็นนายน้อยคนที่สองของตระกูลหยวน ด้วยเสียงอื้ออึงอู่เทียนห้าวอรู้สึกคล้ายกับหัวกำลังจะระเบิด ดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท แม้ว่าท่าทีจะยังดูสงบแต่หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก ในมหานครอวินเหอมีตระกูลหยวนเพียงครอบครัวเดียว ในตระกูลหยวนมีนายน้อยคนที่สองเพียงคนเดียวเช่นกัน นั่นคือหยวนลั่วอวี่ ทันใดนั้นอู่เทียนห้าวอหวนนึกถึงบางอย่างได้ จึงเอ่ยถาม พัดของข้า มันไปปรากฏต่อหน้านายน้อยรองตระกูลหยวนได้อย่างไร พ่อบ้านกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น ถ้อยคำกล่าวออก จากปากคำกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬครั้งพวกเขาเดินทางไปพบฆาตกรผู้นั้น นายน้อยหยวนก็อยู่ในสถานที่นั้นเช่นกัน หา อู่เทียนห้าวออ้าปากค้าง เขาทราบถึงนิสัยของพวกอันธพาลพยัคฆ์ทมิฬเป็นอย่างดี แทบไม่ต้องคิดสิ่งใดก็รู้ว่ากลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอวดอ้างอำนาจพัดของเขา แต่มันกลับสร้างความขุ่นเคืองแก่หยวนลั่วอวี่โดยไม่ตั้งใจ ไอ้พวกโง่เง่าเหล่านั้น อู่เทียนห้าวอฝึกฝนจิตใจมาหลายปี แต่ในตอนนี้เขาแทบอยากสบถถ้อยคำหยาบคายออกมา นายท่านนายน้อยรองตระกูลหยวนเอ่ยคำด้วยว่า ท่านต้องไปพบเขาด้วยตนเองเพื่อ เพื่อ พ่อบ้านกล่าวถ้อยคำติดขัดทันใด คงไม่พ้นให้ข้าไปขอโทษในมหานครอวินเหอไม่ว่าหน้าข้าจะใหญ่เพียงใดอู่เทียนห้าวอผู้นี้ในสายตานายน้อยรองตระกูลหยวนก็ไม่ต่างจากขยะชิ้นหนึ่ง อู่เทียนห้าวอถอนหายใจความรู้สึกมากมายทับซ้อนอยู่ในใจ คนอื่นอาจมองเขาเหมือนดุจดั่งขุนเขาสูงชันไร้ที่ติ แต่ใครจะรู้บ้างว่าในสายตาของเหล่าตระกูลชั้นสูงกลุ่มกำลังใต้ดินนั้นไม่ต่างอะไรกับมดปลวก จะบี้ให้บดแบนติดพื้นอย่างไรก็ได้ ทว่าที่ผ่านมาข้าคบหาสหายผู้ทรงอำนาจมามากมาย การไปขอโทษด้วยตนเองตราบใดที่แสดงความจริงใจมากพอนายน้อยรองตระกูลหยวนคงไม่เอาเรื่องราวต่อข้ามากถึงชีวิต อู่เทียนห้าวอครุ่นคิดไตร่ตรองเริ่มหาวิธีการทำสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อความปลอดภัย ยิ่งไปกว่านั้นหากเปลี่ยนเรื่องร้ายนี้ให้กลายเป็นดีได้ บางทีอนาคตของเขาจะยิ่งรุ่งโรจน์มากกว่าเดิม ทว่าพ่อบ้านที่คุกเข่าบนพื้นพลันนึกบางสิ่งออก รีบเอ่ยถ้อยคำออกอย่างลนลาน นอ นายท่านนายน้อยรองตระกูลหยวนบอกอีกว่าเขาต้องการให้ท่านรีบไปขอขมาที่ตรอกน้ำเต้า โดยให้เวลาเพียงหนึ่งเค่อเท่านั้น หาไม่แล้วเขาจะพาคนบุกเข้ามาทำลายที่นี่ทิ้ง หลังจากบอกกล่าวประโยคทั้งหมดภายในหนึ่งลมหายใจพ่อบ้านก็สูดลมหายใจเฮือกใหญ่เพราะแทบหมดลม อู่เทียนห้าวอรู้สึกเหมือนถูกกระแทกศีรษะอย่างแรงใบหน้าชราซีดขาวหนังศีรษะกระตุกคล้ายจะระเบิดมือและเท้าสั่นเทาอย่างไม่สามารถควบคุม ไม่กี่วันก่อนครั้งที่หลู่เฉวียนผู้นำกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬมาร้องขอให้ช่วยเขาไม่ได้นำมาใส่ใจมากนักและคิดเพียงฉวยโอกาสนี้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์บางอย่าง ทว่าตอนนี้อู่เทียนห้าวอรับรู้ได้ถึงภัยพิบัติใกล้เข้ามาเขาจัดการสิ่งต่างๆอย่างใจเย็นมาตลอดหลายปีแต่คราวนี้กลับตื่นตระหนกอย่างแท้จริงไม่เหลือความคิดเฉียบแหลมอันสง่างามสงบเสงี่ยมเปี่ยมล้นด้วยกลยุทธ์อีกต่อไป เปรี้ยงเขาตบโต๊ะด้านหน้าด้วยฝ่ามืออู่เทียนห้าวอเต็มไปด้วยความโกรธเคืองสีหน้าเผยจิตสังหารแรงกล้าฟันกรามขบกันแน่นก่อนกล่าวถ้อยคำเสียงดังเจ้าสารเลวหลู่เฉวียนบังอาจนำภัยมาถึงตัวข้า จริงอยู่ที่ผู้เฒ่าชราคนนี้ไม่ได้จับดาบข้าฟันมาหลายปีแต่คิดว่าข้าจะจับไม่ได้อีกแล้วงั้นหรือ พ่อบ้านกล่าวออกพร้อมน้ำตาไหลรินนายท่านเราควรทำอย่างไรดี หญิงสาวด้านข้างหวาดกลัวจนใบหน้าซีดเผือดทรุดตัวลงนั่งแข็งค้างใบหน้าที่เคยงดงามขาดสี และเห็นภาพนี้อู่เทียนห้าวอยกมือขึ้นชี้ไปทางหญิงสาววัยละอ่อนถ้อยความเคืองโกรธกล่าวออกแสดงสีหน้าย่ำแย่เช่นนี้เจ้าคิดวางแผนจะไปงานศพข้าหรือ ไสหัวออกไปซะหญิงสาวตกใจจนล้มคลานออกไปเป็นเพียงเพราะความขุ่นเคืองในใจอย่างถึงที่สุดอู่เทียนห้าวอที่เพิ่งกล่าวคำอ่อนหวานแต่ตอนนี้เขากลับหาว่าสีหน้านางนั้นหมองเศร้าราวกับไว้ทุกข์ ขึ้นชื่อว่าบุรุษไม่ว่าหนุ่มหรือแก่ก็ล้วนท่าดีทีเหลว อู่เทียนห้าวอสูดลมหายใจเข้าลึกฟื้นคืนท่าทีบุรุษผู้น่าเกรงขามอีกครั้งถ้อยคำเด็ดขาดกล่าวออกไปยังคลังก่อนแล้วส่งคนให้ขนสมบัติทั้งหมดของข้าออกมา คราวนี้จะต้องไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้อไม่สำคัญว่าข้าต้องเสียหน้ามันมีโอกาสอยู่มากที่ข้าจะถูกโยนลงสู่ขุมนรกหากเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นครอบครัวของข้าจะต้องพังพินาศแล้วท้ายที่สุดเมื่อข้าตายจากพวกหมาป่าในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้จะไม่กัดกินเพื่อแย่งชิงตำแหน่งได้อย่างไร พ่อบ้านพยักหน้ารับอย่างรวดเร็วอู่เทียนห้าวอกล่าวถ้อยคำด้วยจิตสังหารไปบอกจงเหวินให้เขาพาคนไปที่กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬไม่ว่าอย่างไรก็ต้องนำหัวของหลู่เฉวียนมาให้ข้า ขอรับพ่อบ้านพยักหน้ารับครั้งแล้วครั้งเล่าอู่เทียนห้าวอเดินจากไปโดยไม่ลังเลแม้ท่าทีจะสงบนิ่งแต่แผ่นหลังกลับดูอ้างว้างยิ่งภายในใจเกิดความสงสัยอันเปี่ยมล้นเจ้าหนุ่มโหดเหี้ยมผู้นั้นและคนหนุ่มขาพิการอีกคนในถนนต้นหลิวพวกมันเป็นใครกันแน่ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเค่ออู่เทียนห้าวอควบม้าอย่างรวดเร็วเข้ามาถึงตรอกน้ำเต้า เมื่อถึงหน้าเรือนเงียบสุขสงบเขาพลิกตัวลงจากหลังม้าในทันใดสูดหายใจเข้าลึกก่อนโค้งคำนับถ้อยคำเคร่งขรึมกล่าวออกผู้น้อยเฒ่าชราอู่เทียนห้าวอมาชดใช้ความผิดแล้ว ประตูลานบ้านเปิดรอไว้แล้วจากมุมมองของอู่เทียนห้าวอเขามองเห็นร่างของหยวนลั่วอวี่ที่ยืนอยู่ในลานบ้านอย่างชัดเจนทั้งยังเห็นหยวนลั่วซีและเฉิงอู้หอย่ง ในเวลานี้ความหวังสุดท้ายในใจแตกสลายอย่างสมบูรณ์ความหนาวสะท้านแผ่ไปทั่วร่างกายจนสั่นเทา หยวนลั่วซีไข่มุกล้ำค่าของผู้นำตระกูลหยวนเฉิงอู้หอย่งผู้อาวุโสต่างสกุลของตระกูลหยวนปรมาจารย์ขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นสมบูรณ์แบบ เมื่อพบเห็นสามคนสำคัญจากตระกูลหยวนอู่เทียนห้าวอรู้สึกราวกับกำลังถูกขุนเขาสามลูกกดทับแรงกดดันที่ทับถมลงมาแทบทำให้กระดูกสันหลังหัก ไม่น่าแปลกใจเจ้าโลกใต้ดินผู้ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดไม่ได้ต่างอะไรกับสุนัขเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่แท้จริง หวงเฉียนจาวินลอบถอนหายใจ ในเวลาน้อยกว่าหนึ่งเค่ออู่เทียนห้าวอผู้ครองบัลลังก์อันดับหนึ่งแห่งโลกใต้ดินทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองทำได้เพียงก้มศีรษะคำนับ ภายในศาลาซูอี้ที่นอนอยู่บนเก้าอี้หวายหลับตาไตร่ตรองถึงความลึกลับทางจิตวิญญาณบางอย่างของเพลงดาบมหามิติพรากวิญญาณ ครั้งสุดท้ายที่อยู่บนเรือด้วยอำนาจลึกลับของวิชานี้ทำให้เขาทำลายวิญญาณของปรมาจารย์วิถียุทธได้ด้วยดาบเดียว แต่หลังจากใช้วิชาลับนี้พลังวิญญาณในร่างเหือดแห้งจนแทบหมดสิ้น อย่างไรก็ตามด้วยการขัดเกลาดวงจิตโดยเคล็ดวิชาเขากลายสู่อิสระทั้งวันคืนโดยตลอดจนถึงขณะนี้เขาเริ่มค้นพบความลึกลับบางอย่างของเพลงดาบมหามิติพรากวิญญาณบ้างแล้ว เฟิงเสี่ยวหอรานนั่งด้านข้างอย่างเชื่อฟังขณะที่คอยพัดให้ซูอี้ ทั่วทั้งลานบ้านมีเพียงเฟิงเสี่ยวเฟิงและอาเฟยเท่านั้นที่ดูประหลาดใจในฐานะผู้ที่เติบโตขึ้นมาในถนนต้นหลิวพวกเขาจะไม่รู้ถึงพลังอำนาจของอู่เทียนห้าวอได้อย่างไร แต่ตอนนี้อู่เทียนห้าวอเปรียบเสมือนสุนัขแก่รีบร้อนมาชดใช้ความผิดของตนเอง มีเพียงความเงียบงันไม่มีใครสนใจอู่เทียนห้าวอราวกับเมินเฉยต่อตัวตนของเขา ด้วยสถานการณ์ที่ถูกเพิกเฉยยิ่งทำให้หัวใจของอู่เทียนห้าวอหนักอึ้งเม็ดเหงื่อผุดออกทั่วทั้งหน้าผาก ผู้เฒ่าชรารู้ความผิดในใจรับรู้ถึงความหวาดเกรงหวังว่าจะได้ชดเชยสิ่งผิดพลาดด้วยความจริงใจ สิ้นเสียงฟันกรามอู่เทียนห้าวอขบกันแน่นเขากวักมือเรียกผู้คนที่อยู่ไม่ไกล พ่อบ้านของเขาเดินเข้ามามือถือกล่องทองสำริดสูงสองฉืออ ตุบ อู่เทียนห้าวอเปิดกล่องทองสำริดและวางลงบนพื้นด้านหน้าภายในกล่องบรรจุสมบัติล้ำค่าที่สุดจากของสะสมตลอดชั่วชีวิตที่ผ่านมา รวมถึงสมุนไพรวิญญาณระดับสามที่หาได้ยากยิ่ง และวัตถุวิญญาณที่มีคุณค่าเหลือคณานับ คุณค่าของเหล่านี้ทั้งหมดแม้แต่ปรมาจารย์วิถียุทธยังต้องอิจฉา หลังจากนั้นอู่เทียนห้าวอก็คงคำนับอีกครั้ง แล้วถ้อยคำกล่าวออก สิ่งเหล่านี้ถือเป็นความจริงใจของข้าผู้น้อย ข้าหวังว่าพวกท่านทุกคนจะใจเย็นลง เมื่อเห็นผู้เป็นนายที่ครองอำนาจมาหลายปีกลับเผยท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน พ่อบ้านด้านข้างพลันคร่ำครวญด้วยความหวาดกลัว นี่คือพลังอำนาจแห่งตระกูลหยวนช่างน่าเกรงขามยิ่ง สิ่งที่ทำให้อู่เทียนห้าวอและพ่อบ้านรู้สึกเย็นเยือกกว่าเดิมก็คือ ไม่มีผู้ใดในลานบ้านนี้ให้ความสนใจ คล้ายกับว่าพวกเขาเป็นเพียงอากาศธาตุ ทันใดนั้นอู่เทียนห้าวอหน้าถอดสีเขาคงเข้าใจผิดไปเพียงมอบสมบัติเหล่านี้ยังห่างไกลจากคำว่าเพียงพอ นึกถึงเรื่องนี้เขาเผยยิ้มออกมาอย่างเศร้าสร้อย ทรุดตัวคุกเข่าลงพื้นน้ำเสียงสั่นเครือกล่าวออก ผู้เฒ่าชราอู่เทียนห้าวอมาเพื่อชดใช้ความผิด การคุกเข่านี้ไม่ง่ายเพราะเหมือนกับการยอมเสียหน้า นอกจากนี้ยังหมายความว่าศักดิ์ศรีและชื่อเสียงที่อู่เทียนห้าวอสะสมในมหานครอวินเหอมาหลายทศวรรษถูกทำลายสิ้น เจ้าแก่นั่นยอมคุกเข่าลงบนชั้นสามของร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกลจากตรอกน้ำเต้า หลู่เฉวียนรับชมฉากนี้จากช่องหน้าต่าง ท่าทีพลันแปรเปลี่ยนไป เขารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี ก่อนหน้าเขาเพียงพอใจที่ได้ลากอู่เทียนห้าวอให้ยุ่งเกี่ยวเต็มตัว แต่โดยไม่คาดคิดอู่เทียนห้าวอยักษ์ใหญ่แห่งโลกใต้ดิน ไม่เพียงแต่จะไม่นำกองกำลังเข้ามาในตรอกน้ำเต้า เขากลับคุกเข่าลงที่พื้นนั้น จบแล้วเจ้าคนทำลายพัดต้องมีภูมิหลังอันยอดเยี่ยมคราวนี้ข้าต้องถูกอู่เทียนห้าวอตามล่าหัวเป็นแน่ หลู่เฉวียนสูญเสียจิตวิญญาณ ต้องไปแล้วอยู่ในมหานครอวิงเหอไม่ได้แล้ว หลู่เฉวียนหันหลังกลับและกำลังจะวิ่งหนีโดยเร็วที่สุด เขาไม่อยากรับชมภาพน่าสนุกอีกต่อไป แต่ทันทีที่เปิดประตูเขาก็เห็นใบหน้ามืดมนไร้ความรู้สึก จงเหวิน ลูกน้องมือหนึ่งของอู่เทียนห้าวอหลู่เฉวียนรู้เพียงหนังศีรษะชาไปทั้งหัว อีกฝ่ายมาที่ประตูรวดเร็วเพียงนี้ได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะทันได้โต้ตอบดวงตาของเขาก็มืดมัวสติสัมปชัญญะดับวูบลง ภายในลานของบ้านเล็กอันเงียบสงบ ในที่สุดหยวนลั่วอวี่ก็มีการตอบสนอง เขาเงยหน้าขึ้นและเหลือบมองไปทางอู่เทียนห้าวอที่คุกเข่าอยู่หน้าบ้านพ่นลมหายใจเย็นชาพร้อมกล่าวถ้อยคำออก ก็นึกว่าจะเป็นหมาป่าหยิ่งทะนง แต่กลับกลายเป็นเพียงหมาแก่เท่านั้น ถ้อยคำเผยความเหยียดหยามอีกฝ่ายอย่างยิ่ง อู่เทียนห้าวอแข็งค้างหน้าซีดเผือด เหมือนกับหญิงสาวของเขาก่อนหน้า คุณชายซูท่านคิดว่าเราควรแก้ปัญหานี้อย่างไร ครั้งหยวนลั่วอวี่หันมองซูอี้ความเคารพนับถือปรากฏบนใบหน้าองอาจและเด็ดเดี่ยวของเขา คุณชายซู อู่เทียนห้าวอตกใจลางสังหรณ์บอกว่าเจ้าหนุ่มในศาลาผู้นั้นควรจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าพวกอันธพาลกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬ สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งกว่าคือ นายน้อยรองตระกูลหยวนให้ความเคารพต่อ คุณชายซู ผู้นี้ นี่เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ในที่สุดอู่เทียนห้าวอก็เข้าใจครั้งนี้เขาคิดผิดไปโดยนึกคิดไปเองว่า คุณชายซู เป็นตัวตนต่ำต้อยที่อาศัยอยู่ในสถานที่ที่คนยากไร้มารวมตัวกันอย่างถนนต้นหลิว เสี่ยวหอรานเจ้าเห็นควรว่าต้องแก้ไขอย่างไร ซูอี้หันมองเฟิงเสี่ยวหอรานที่กำลังสะบัดพัดในมือด้านข้างตน เฟิงเสี่ยวหอรานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ถ้อยคำกล่าวออก พี่ชายซูอี้ดีต่อข้าเกินไปแล้ว แต่ในขณะนั้นกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬจับตัวข้าไปกำเกิดจากเหตุมีเหตุจึงมีผลตามมาหาข้าต้องการล้างแค้นข้าจะมุ่งไปที่กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬแน่นอน ในเวลานี้อู่เทียนห้าวอตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้น ราวกับว่าได้คว้าฟางเส้นสุดท้าย คุณหนูอย่ากังวลกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬจะถูกกลบออกไปจากมหานครอวินเหอวันนี้ ราวกับได้รักษาคำพูดในทันทีชายร่างผอมสูงรีบเดินเข้ามาด้านข้างอู่เทียนห้าวอด้วยความเคารพ ก่อนวางศีรษะเปื้อนเลือดลงบนพื้น ส่งต่อคำสั่งให้คนไปตามหาบุคคลทั้งเจ็ดในรายชื่อนี้ บอกพวกเขาว่ามีคนจัดงานเลี้ยงในภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ในคืนวันพรุ่งนี้ และขอเชิญพวกเขาไปงานเลี้ยง เฉิงอู้หอย่งตัดสินใจในทันใดและออกคำสั่งแก่ลูกน้องที่เชื่อถือได้ของตน หลังจากเตรียมการเฉิงอู้หอย่งก็ลุกขึ้นและตัดสินใจบอกหยวนลั่วซีถึงเรื่องราวที่เขาค้นพบ แน่นอนว่าไข่มุกแห่งตระกูลหยวนครุ่นคิดถึงเรื่องนี้เสมาอามา แม้แต่นายน้อยรองยังสงสัยว่าคุณชายซูจะทำสิ่งใด ในคืนนั้น ภายใต้การนำของหวงเฉียนจาวินซูอี้จึงเดินทางมายังโรงหลอมที่มีชื่อเสียงที่สุดในมหานครอวินเหอ ซูอี้ตัดสินใจที่จะสร้างดาบใหม่ หลอมดาบวิญญาณที่สามารถใช้พลังต่อสู้ของตัวเองได้วิญญาณขั้นที่หนึ่งสามก้อนซูอี้จ่ายไปสำหรับเช่าห้องในโรงหลอม
ศิลา
เถ้าแก่โรงหลอมเต็มไปด้วยความสับสน โดยปกติแล้วเมื่อมีแขกมาพวกเขาจะขอให้ช่างตีดาบเป็นคนทำให้ แต่ชายหนุ่มผู้นี้แปลกประหลาดยิ่ง เขากลับต้องการตีดาบด้วยตนเอง แล้วยังใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อชุดวัสดุเสริมที่แพงที่สุดสำหรับการหลอม อย่างไรก็ตามหากแขกเต็มใจใช้จ่ายเงินเถ้าแก่โรงหลอมก็ไม่คิดปฏิเสธแต่อย่างใด หวงเฉียนจอวินรออยู่ในโถงรับแขกของโรงหลอม โรงหลอมแห่งนี้โด่งดังมากแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนทว่ายังคงมีบรรดาแขกหลายคนที่แวะเวียน ซึ่งเกือบทั้งหมดล้วนเป็นผู้บ่มเพาะ เวลาเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม ทันใดนั้นหวงเฉียนจอวินที่กำลังเบื่อหน่าย พลันเห็นร่างหนึ่งดูคุ้นตา เป็นชายหนุ่มสวมเครื่องแต่งกายหรูหราสง่างามมาพร้อมกับกลุ่มองครักษ์อยู่ด้านข้าง สามารถบอกได้ทันทีว่าเขามีชาติกำเนิดไม่ธรรมดาเท่าแก่โรงหลอมพยักหน้าและคำนับให้ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราท่าทางดูประจบสอพลอยิ่ง พี่ฉินเฟิงหวงเฉียนจอวินดูประหลาดใจก่อนก้าวออกไปด้านหน้าชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นหวงเฉียนจอวินเดินมาถ้อยคำกล่าวออกเจ้าหวงเฉียนจอวิน ไม่นึกเลยว่าหลังจากผ่านไปสองปีพี่ชายจะยังจำข้าได้หวงเฉียนจอวินหัวเราะ ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราตรงหน้านี้เขามีนามว่าฉินเฟิงบุตรชายของฉินเหวินเยวียนผู้ว่าการเขตปกครองอวินเหอ ป้าของหวงเฉียนจอวินเป็นอนุภรรยาของฉินเหวินเยวียนเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์แล้วไม่ผิดที่จะเรียกฉินเฟิงว่าลูกพี่ลูกน้อง ฉินเฟิงเหลือบมองหวงเฉียนจอวินตั้งแต่หัวจรดเท้าถ้อยคำเฉยเมยกล่าวออกทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่มหานครอวินเหอ คล้ายกับตระหนักถึงความไม่แยแสของฉินเฟิงรอยยิ้มบนใบหน้าหวงเฉียนจอวินก็จางหายกล่าวตอบออกไปในอีกไม่กี่วันข้าจะเข้าร่วมฝึกฝนที่สำนักดาบชิงเหอ ฉินเฟิงพ่นลมหายใจกล่าวออกอย่างเฉยเมยเมืองเล็กๆเช่นเมืองกว่างหลิงที่เจ้าอาศัยอยู่เทียบไม่ได้กับมหานครอวินเหอแม้แต่น้อยในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะพูดตรงไปตรงมาอย่าคิดสร้างปัญหาและอย่ากระทำการในนามของผู้ว่าเขตปกครองเข้าใจหรือไม่ สีหน้าหวงเฉียนจอวินพลันน่าเกลียดเล็กน้อยถ้อยคำกล่าวออกพี่ชายท่านหมายความว่าอย่างไร ในสายตาของท่านข้าเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยหรือไร เขาสังเกตเห็นความเย็นชาและเย่อหยิ่งของฉินเฟิงทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ข้าแค่กล่าวเตือนไม่สนว่าเจ้าจะรับฟังหรือไม่เมื่อฉินเฟิงกล่าวออกคล้ายกับจดจำได้ถึงบางสิ่งจึงกล่าวเสริมว่าอีกอย่างอย่าเรียกข้าว่าพี่ชายอีกในภายภาคหน้าข้าฉินเฟิงไม่สามารถมีลูกพี่ลูกน้องแบบเจ้าได้ เขาเอามือไพล่หลังท่าทีเผยออกดูไม่แยแสเมื่อเผชิญหน้ากับหวงเฉียนจอวินการวางตัวของเขากลับดูแย่มาก ทุกการเคลื่อนไหวทุกถ้อยคำและการกระทำสร้างความอับอายแก่หวงเฉียนจอวินอย่างไม่สิ้นสุด ช่างเถอะอย่างกับข้าไม่เคยทำตัวเองอับอายหวงเฉียนจอวินพ่นลมหายใจเย็นชาและเดินจากไป ฉินเฟิงส่ายศีรษะครู่หนึ่งถ้อยคำกล่าวออกไม่อาจทนต่อการต้อนรับอันเย็นชานี้ได้หรือ อย่างที่คาดตัวตนจากเมืองกวางหลิงล้วนน่าผิดหวังยิ่ง เจ้าหวงเฉียนจอวินเดือดดาลไม่เจอหน้ากันเพียงสองปีไม่คาดคิดว่าชายเบื้องหน้าจะน่ารังเกียจได้เพียงนี้ ฉินเฟิงเอ่ยถามด้วยท่าทีเป็นกันเองไม่เห็นด้วยเช่นนั้นก็โต้แย้งข้ามาข้าไม่รังเกียจที่จะใช้โอกาสนี้สั่งสอนบทเรียนดีๆเพื่อที่เจ้าจะได้เข้าใจวิธีการเป็นคนในมหานครอวินเหอจากนั้นเจ้าอาจสร้างความเดือดร้อนน้อยลงในภายภาคหน้า นี่ดูคล้ายกับเวลาที่ผู้ใหญ่สั่งสอนลูกหลานหวงเฉียนจอวินโกรธจนแทบหน้ามืดแต่ท้ายที่สุดเขาก็ทำได้เพียงกำหมัดแน่นระงับความโกรธไว้ภายใน ใช่แล้วเรียนรู้การอดทนเข้าไว้ข้าเข้าใจดีว่าช่องว่างระหว่างเรามันแตกต่างเกินไป สิ้นเสียงดูเหมือนว่าฉินเฟิงจะรู้สึกเบื่อหน่ายมากดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยหวงเฉียนจอวินและหันไปพูดคุยกับเฒ่าแก่โรงหลอม สีหน้าหวงเฉียนจอวินมืดมนบริเวณใกล้เคียงผู้คนมากมายนินทาและชี้มาทางเขานี่ยิ่งทำให้เขาอับอายมากขึ้นความแข็งแกร่งตราบใดที่แข็งแกร่งมากพอฉินเฟิงแล้วอย่างไรเจ้าเมืองแล้วอย่างไรใครจะกล้ามาประมาทข้า หวงเฉียนจอวินอดนึกถึงซูอี้ไม่ได้จะเป็นอย่างไรหากเป็นตัวเขาที่กลายเป็นเขยแต่งเข้าบ้านตระกูลเหวิน ด้วยความแข็งแกร่งที่มีแม้แต่ปรมาจารย์ก็ยังต้องก้มหัวให้ เครงทันใดนั้นเกิดเสียงตีดาบดังขึ้นราวกับเจาะทะลุแผ่นทองก้องกังวานไปทั่วโรงหลอมขนาดใหญ่จนทำให้ผู้คนมากมายต่างตกใจ ดาบคำรามดั่งกระแสน้ำนี่คือสัญญาณการกำเนิดดาบวิญญาณ ช่างฝีมือผู้มากประสบการณ์ร้องอุทานด้วยความตื่นเต้นรีบไปดูเร็วใครกันเป็นคนตีดาบวิญญาณ สำหรับผู้บ่มเพาะคุณค่าของอาวุธวิญญาณนั้นเหลือคณานับนี่ไม่ใช่สิ่งที่วัดได้ด้วยเงินทองแม้จะใช้เงินก้อนโตก็ไม่สามารถซื้อได้ เสียงมาจากห้องหลอมหมายเลขสามไปเราไปดูกันครู่หนึ่งช่างตีดาบและผู้ฝึกงานในโรงหลอมหยุดพักสิ่งที่กำลังทำก่อนวิ่งไปยังห้องหลอมหมายเลขสาม แม้แต่ลูกค้าบางคนก็ตกใจและวิ่งตามไป ช่างฝีมือผู้สามารถสร้างอาวุธวิญญาณได้เพียงสิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้กลุ่มอิทธิพลทั้งหลายปฏิบัติต่อพวกเขาในฐานะแขกผู้มีเกียรติ ห้องหลอมหมายเลขสามเฒ่าแก่โรงหลอมชะงักงานทันใดนั้นก็หวนนึกได้ว่าที่แห่งนั้นมีพ่อหนุ่มชุดคลุมเขียวมาเช่าเมื่อครู่ไม่ใช่หรือ หรือว่าพ่อหนุ่มผู้นั้นจะยังอยู่ในห้องหลอม เมื่อคิดได้ดังนั้นเฒ่าแก่โรงหลอมก็ไม่อาจสงบสติอารมณ์ได้อีกและรีบวิ่งออกไป ตามที่คาดการพี่ซูสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ทันทีที่หลอมอาวุธ ขณะที่หวงเฉียนจอวินนั่งรออยู่นอกห้องหลอมหมายเลขสามเขาได้ยินอย่างชัดเจนว่าเสียงคำรามของดาบมาจากด้านใน เขาอดครุ่นคิดไม่ได้ในโลกนี้มีสิ่งใดที่พี่ซูทำไม่ได้บ้าง ไม่นานผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่ประตูห้องหลอมหมายเลขสามอย่างตื่นเต้น เป็นใครกันที่กำลังหลอมอาวุธอยู่ในนั้นข้าไม่อาจรู้ได้แต่ฟังจากเสียงตีดาบแล้วเขาต้องสร้างดาบวิญญาณที่ไม่ธรรมดาทั่วทั้งมหานครอวินเหอมีช่างตีดาบฝีมือยอดเยี่ยมแบบนี้ไม่กี่คน แต่ข้าไม่เคยได้ยินเลยว่าช่างตีดาบคนใดในโรงหลอมแห่งนี้จะสามารถสร้างอาวุธวิญญาณอันยอดเยี่ยมได้ เพียงแค่รอดูต่อไปเถอะขณะที่ผู้คนกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นประตูที่ปิดอยู่ของห้องหลอมหมายเลขสามก็เปิดออกอย่างเชื่องช้าภายใต้สายตาอยากรู้อยากเห็น ทันใดนั้นชายหนุ่มในชุดคลุมเขียวก้าวเดินออกมา เขาเป็นชายรูปร่างสูงโปร่งในมือถือฝักดาบไม้ไผ่ใบหน้าเมินเฉยไร้อารมณ์ รับชมเช่นนั้นทุกคนล้วนตกตะลึงตามการคาดเดาของพวกเขาผู้ที่สามารถสร้างอาวุธวิญญาณกระทั่งก่อเกิดปรากฏการณ์ดาบคำรามดั่งกระแสน้ำจะต้องเป็นช่างตีดาบอาวุโสมากประสบการณ์อย่างหาที่เทียบเทียมไม่ได้ ใครจะคาดคิดว่าคนผู้นั้นจะเป็นเพียงชายหนุ่ม คนหนุ่มเอ๋ยในห้องหลอมหมายเลขสามนี้มีคนอื่นใดอีกบ้าง ใครคนหนึ่งอดไม่ได้จะถามขึ้นมีเพียงข้าเท่านั้นซูอี้ตอบอย่างไม่ใส่ใจ เขาชำเลืองมองฝูงชนแน่นขนาดภาพนี้จะไม่ชัดเจนได้อย่างไรว่าคนเหล่านี้ถูกเสียงคำรามของดาบดึงดูดเข้ามา คนหนึ่งเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจเป็นเจ้าที่เพิ่งสร้างดาบวิญญาณนั่นหรือ สายตาของผู้คนต่างจับจ้องไปที่ซูอี้ขณะที่หลายคนถูกฝักดาบไม้ไผ่ในมือเขาดึงดูดความสนใจ ฝักดาบไม้ไผ่นี้ทำด้วยไผ่วิญญาณหยกขจีดูเหมือนว่าเจ้าเสียบดาบเก็บเข้าไปในนี้ใช่หรือไม่ ชายชราคนหนึ่งกล่าวออกอย่างงอดไม่ได้ทันใดนั้นทุกคนก็เริ่มหันมองฝักดาบไม้ไผ่ในมือซูอี้ สิ่งนี้ทำให้ซูอี้ส่ายศีรษะอย่างเหน็ดหน่ายพี่ซูทำสำเร็จไหม หวงเฉียนจอวินก้าวออกไปด้านหน้าซูอี้พยักหน้าก่อนกล่าวออกไปกันเถอะสิ้นเสียงเขาเดินตรงไปทางประตูออกแต่ผ่านไปเพียงครึ่งทางชายคนหนึ่งก็หยุดเขาไว้ด้วยรอยยิ้มประจบสอพลอและกระตือรือร้นสหายน้อยช้าก่อนข้าขอเสียมารยาทถามเจ้าเรียนรู้มาจากอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงคนใดหรือ เป็นเถ้าแก่โรงหลอมนั่นเองเจ้าถามไปเพื่อสิ่งใดหวังให้ข้าทำงานที่นี่งั้นหรือ ซูอี้กล่าวตอบอย่างติดตลกเออข้าเองก็อยากเชิญสหายน้อยมาเข้าร่วมที่นี่อย่างแท้จริงแต่ไม่รู้ว่าสหายน้อยจะสนใจหรือไม่ แน่นอนว่าสหายน้อยสามารถพูดถึงเงื่อนไขที่ต้องการได้เถ้าแก่โรงหลอมกล่าวด้วยรอยยิ้มซูอี้กล่าวปฏิเสธข้าไม่สนใจในการหลอมอาวุธและไม่สนใจจะอยู่ที่นี่ดังนั้นขอลา สิ้นเสียงเขาและหวงเฉียนจอวินเดินออกไปจากโรงหลอม รับชมภาพนี้เถ้าแก่โรงหลอมก็ถอนหายใจออกหากได้ช่างตีดาบวิญญาณรุ่นเยาว์เช่นนี้มาเข้าร่วมด้วยโรงหลอมของเขาจะกลายเป็นโรงหลอมชั้นนำของมหานครอวินเหออย่างไม่ต้องสงสัย สหายโปรดรอสักครู่ก่อนจะเดินออกจากประตูโรงหลอมซูอี้ต้องหยุดเดินอีกครั้งโดยไม่คาดคิด ชายผู้เอ่ยคำนั้นสวมเสื้อคลุมหรูหราข้างกายเขาถูกห้อมล้อมด้วยกลุ่มองครักษ์เขาก็คือฉินเฟิง เจ้าต้องการสิ่งใดสีหน้าหวงเฉียนจอวินหม่นหมองทันทีฮ่าฮ่าไม่คาดคิดเลยเจ้าจะยังรั้งอยู่ที่แท้ก็ติดตามรับใช้ช่างฝีมือหนุ่มนี่เอง ฉินเฟิงหัวเราะทว่าข้าไม่ได้มาหาเจ้าสิ้นเสียงเขาประสานมือคำนับให้ซูอี้เล็กน้อยถ้อยคำสุภาพกล่าวออกสหายผู้นี้สามารถสร้างเสียงคำรามของดาบดังกระแสน้ำเจ้าต้องสำเร็จวิชาหลอมอาวุธระดับสูงเป็นแน่โดยส่วนตัวแล้วข้าชื่นชมผู้มีความสามารถไม่ทราบว่าเราจะไปหาที่สนทนากันตามลำพังได้หรือไม่ และเห็นว่าซูอี้ไม่แม้แต่จะมองอีกฝ่าย ทั้งยังหันไปถามหวงเฉียนจอวินว่าเจ้าถูกรังแกเมื่อครู่นี้หรือ หวงเฉียนจอวินตกใจถ้อยคำขมขื่นกล่าวออกมอไม่มีอะไรมันจบแล้วนี่ก็ดึกมากแล้วพี่ซูเรารีบกลับบ้านกันเถอะ รับชมสิ่งนี้ซูอี้จึงไม่ได้ไถ่ถามสิ่งใดอีก อย่างไรก็ตามครั้งแลเห็นซูอี้เมินเฉยฉินเฟิงเลิกคิ้วกล่าวถ้อยคำที่ข้าพูดไปเมื่อครู่สหายไม่ได้ยินงั้นหรือ สีหน้าหวงเฉียนจอวินแปรเปลี่ยนเล็กน้อยพลางกล่าวออกฉินเฟิงข้าแนะนำให้เจ้าออกไปเสียตอนนี้อย่าคิดสร้างปัญหาให้แก่บิดาของเจ้า พี่ซูไม่ใช่ตัวตนที่เจ้าจะมายั่วยุได้ฉินเฟิงตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ช่างเป็นวาจาใหญ่โตข้าอาศัยอยู่ในมหานครอวินเหอแห่งนี้มาสิบแปดปีข้าไม่เคยได้ยินว่าช่างตีดาบรุ่นเยาว์คนใดจะคุกคามท่านพ่อของข้าได้ องครักษ์รอบข้างต่างหัวเราะออกมาอย่างขบขันซูอี้หยุดนิ่งครู่หนึ่งหันมองหวงเฉียนจอวินและกล่าวถ้อยคำเฉยเมยเขาเป็นใคร หวงเฉียนจอวินตัวแข็งค้างตระหนักได้ว่าซูอี้เริ่มรำคาญใจเล็กน้อย แต่ก่อนจะกล่าวสิ่งใดองครักษ์ด้านข้างฉินเฟิงกล่าวขึ้นอย่างเย็นชาคนหนุ่มเอ๋ยสายตาของเจ้าคงไม่ดีในมหานครอวินเหอแห่งนี้ใครบ้างจะไม่รู้ว่านายน้อยของข้าเป็นบุตรชายของผู้ว่าเขตปกครอง องครักษ์อีกนายถอนหายใจนายน้อยของข้าชื่นชมผู้มีพรสวรรค์ดังนั้นจึงได้ยินดีพูดคุยกับเจ้าก่อนหากฉลาดพอจงขอโทษนายน้อยแต่โดยดีแล้วเรื่องคราวนี้ถือว่าหายกัน บุตรชายของฉินเหวินเยวียนซูอี้เลิกคิ้วก่อนหวนนึกได้ว่าครั้งที่อยู่ในภัตตาคารรวมเซียนฟู่ซานเคยบอกว่าป้าของหวงเฉียนจอวินแต่งงานกับฉินเหวินเยวียนและกลายเป็นอนุภรรยาที่ผู้ว่าเขตปกครองโปรดปรานมากที่สุด ด้วยการนี้ฉินเฟิงและหวงเฉียนจอวินจึงนับว่าเป็นเครือญาติอยู่บ้าง